วิเชียร ขาวขำเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ มอบการการเข้าร่วมแข่งขันโค้กคัพครับ แล้วก็หวังอย่างสูงว่าโอกาสหน้าก็ คงจะมีอีกต่อไปครับ
ครับยินดีด้วย ไออาจารย์อย่าลืมบอกไอ รองอิสราน่ะ ให้ทำเรื่องปรับปรุงสนาม
ครับ
ของพันดอนมาด้วย
ครับ
เดี๋ยวก็ ส่งเครื่องจักรลงไปทำแล้วก็เอาหญ้าไปปู ปรับปรุงให้ดีเลย
ครับ
พอดีเมื่อวานท่านผู้ทรงคุณวุฒิพี่อุดมมงคลคำชาเขาก็ทวงอยู่ มาทวงว่าสนามพันดอนยังไม่ได้ ส่งช่างไปดูนะครับเลยบอกให้โรงเรียนทำเรื่องส่งมา
ครับ
เด็กจะได้อีกด้านหลังที่มันถ้ามันเป็นอีกสนามหนึ่งถ้าก็ทำเป็นสนามที่สอง
ครับทำได้เยอะครับข้างในกว้าง
ครับ ทำทั้งสองสนาม
ช่วงนี้ก็กำลังให้กองช่างไปปรับเพื่อชั่วคราวเตรียมเข้าค่าย เข้าค่ายในช่วงกลางเดือนที่จะไปตรงไหน
นะให้เขาทำเสนอมาทำสองสนาม
ทำอีกสนามหนึ่งข้างล่างเกษตรข้างหลัง
เพราะว่าเด็กๆของเราไม่พอไม่พอซ้อม
ครับ
มีกรีฑามีอะไรด้วย
ไม่ ไม่มีที่ซ้อมเลยครับ
อืมทำสองสนามเลย นะโอเคครับยินดีด้วยครับครับ
ผู้จัดการไปประสานหน่อย ประสานต่อแล้ว
ครับครับ ครับ
นี่นี่ให้ผู้จัดการประสานต่อ